อาตมากำหนดให้ว่าเอาเลข0เลข1เลข2 3ตัวเนี่ย มาออกแบบรวมกันให้มันเป็นโลโก้ ของสมาธิปไตยพรรคสมาธิปไตย ทำไมเอา0 1 2ฟังกันตรงนี้นะ 0หมายความว่าศูนย์นั่นแหละศูนย์หมด ไม่มีแม้กระทั่งตัวตน หนึ่ง คือฐานอาศัย สัจจะมีหนึ่งเดียวในโลกอะไรเป็นต้นหรือแม้แต่เทวนิยมก็บอกพระเจ้าเนี่ยหนึ่งเดียวไม่มี แก้ไขไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีทำอะไรไปออกได้อีก อย่าไปแยกอย่าไปแยะอย่าไปอะไรอะไรนั่นจึงว่าเป็นเรื่องของยึดมั่นถือมั่นเป็นเรื่องตายตัวเทวะ เทวะจริงๆพยัญชนะก็แปลว่าสองอยู่แล้ว แต่เสร็จแล้วก็ไปจับเทวะสองให้เป็นหนึ่ง ยึดมั่นถือมั่นว่าพระเจ้าหนึ่งแตกไม่ได้แยกไม่ได้ วิจัยวิจารณ์ออกไม่ได้หนึ่งเท่านั้น มันเลยไม่มีอะไรที่จะคลี่คลายไม่มีอะไรที่จะ อธิบาย ให้เคลื่อนให้ย้ายให้แปลกให้เปลี่ยนให้เป็นอะไรไปได้เลย เพราะฉะนั้นพระเจ้าองค์ไหนก็ล่ะไม่ใช่พระเจ้าองค์ไหนพระศาสดาองค์ใด แต่ละศาสดาเนี่ยทางเทวนิยม มีความรู้ มีความจริง ที่ตัวเองมี สูงสุดเท่าไหร่ ก็เป็นของตนเอง ของแต่ละพระศาสดานั่นแหละเป็นกรรมวิบากของศาสดาได้สั่งสมมา มาก มากพอจนกระทั่งเอามาประกาศ ประชาชนยอมรับ ก็ได้เป็นศาสดาของศาสนาใดศาสนาหนึ่งซึ่งมีมากหลายศาสนาอยู่ ก็เป็นเทวนิยมหลายศาสนา แต่พระ ศาสดานั้นไม่รู้เรื่องกรรมวิบากไม่รู้ว่าความรู้นี้เป็นของตนความจริงนี้ตัวเองเป็นผู้ที่ ศึกษาสั่งสมความจริงความรู้มาของตนไม่รู้ตัวเอง ไม่รู้ตัวเองแล้วก็ไม่เชื่อว่า ความรู้ขนาดนี้นี่ มันไม่ใช่เราว่า <laughs> คือมันไม่มีความมั่นใจมันไม่มีความจริงที่ชัดเจนน่ะ ทีนี้มันมีนำมาแล้วในโลกว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของความรู้ความจริง concept นี้ก็เลยตามกันไป เพราะฉะนั้นศาสดาองค์ใดก็แล้วแต่ที่ของเทวนิยม จึง ได้ความรู้ความจริงนั้น เอามาประกาศ แล้วไม่มั่นใจว่าตัวเองเป็นเจ้าของ เลยถือว่าตัวเองเป็นพระบุตร เป็นประกาศกเป็นผู้ประกาศของพระเจ้าเท่านั้น อันนี้เป็นของพระเจ้าอยู่ไหนก็ไม่รู้หรอก แต่แท้จริงคือตัวเอง นี่ไขความจริงให้ฟัง อย่างมั่นใจไม่ใช่ไขความจริงอย่างเดาเก่งความถูกความผิดไม่ใช่ เรื่องสัจจะเป็นอย่างนี้ พระเจ้าไม่รู้ตนเองไม่รู้อัตตาไม่ได้ศึกษาไม่ได้มีวิธีการที่จะศึกษาอัตตาแล้วก็รู้ว่าอัตตานี้ที่จริงมันไม่มีไม่เที่ยงเป็นอนัตตา พระศาสนาพุทธจึง รู้จบ อัตตามีได้ แต่สุดท้ายอนัตตาก็จริงกว่า เพราะงั้นพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ สุดท้ายก็ปรินิพพานเป็นปริโยสารแยกอนัตตาไม่เหลืออะไร หรือพระอรหันต์บางองค์บรรลุแล้ว สามารถแยกธาตุตัวเองจิตนิยามให้เป็น ธาตุดินน้ำไฟลมได้ก็ปรินิพพานปริโยสารไป พิสูจน์ได้ แต่ของเทวนิยม ไม่จบ ไม่จบ แต่ของศาสนาพุทธนั้นจบ จบตรงที่ คุณจะยังอัตตาต่อไป ก็ไม่ได้เป็นยึดอัตตาเป็นตัวเป็นตนแล้วเป็นแต่เพียงว่าอาศัยอัตตาทำงานรับใช้ประชาชนไปเท่านั้นเอง ทำประโยชน์ให้แก่ประชาชน นะ ทำประโยชน์ พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะไป เป็นอายะสาม เท่านั้นเองจะอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่ ที่เป็นผู้เป็นพระศาสดา สายโลกุตระ ที่รู้จักที่จบรู้จักอัตตาอนัตตาแล้ว ก็อยู่ไปทำประโยชน์แก่สังคมมนุษยชาติไปจนกว่าตัวเองจะ พอแล้ว จบเป็นชาติสุดท้ายปรินิพพานเป็นปริโยสารแล้วชาตินี้เหมือนอย่างพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ ท่านบอกแล้วชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เนี่ยท่านก็จริงนะไม่เหมือนมหาบัว บอกชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ที่อาตมาต้องพาดพิงถึงมหาบัวนี่ก็เพราะว่าอยากจะเตือนสติผู้ที่จะไปหลงยึดถือผิดๆมันน่าสงสาร นะที่พูดนี่ไม่ได้ต้องการไปข่มมหาบัวหรอก ไม่มีจิตที่จะอยากไปข่มมหาบัวเลยน่าสงสารมหาบัวก็น่าสงสาร แล้วก็สงสารท่านที่ไปหลงผิดมหาบัวอีกว่าเป็นอรหันต์ซึ่งมันไม่จริง ถ้าไปเข้าใจผิดอันเป็นอรหันต์มันน่าสงสารโอ้โหชีวิตชาตินี้คุณก็ไปเป็นอย่างนั้น มันเสียเวลาเสียชาตินะน่าสงสารนะ เนี่ยอาตมาพูดความจริงทั้งนั้นไม่มีสาเถยจิตไม่มีจิตอยากโอ้อวดข่มเบ่งอะไรไม่มี นะไม่มี แต่คนจะเชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเราไม่มีปัญหาอะไรอาตมาพูดความจริงอาตมามีสิทธิ์ที่จะพูดความจริงแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป บังคับหรือว่าขอร้องหรือว่าอ้อนวอนให้ใครเชื่อ จะเชื่อก็เชื่อเอง นะไม่เชื่อก็ไม่เชื่อเองมันเข้ากันไม่ได้อาตมามีสิทธิ์ที่จะพูดความจริงตามความเป็นจริงไม่พยายามพูดให้ผิดความจริง มาอาตมายืนยันขอยืนยันผิดนั้นมันบาปผิดนั้นมันก็เป็นวิบากของอาตมาเรื่องอะไรอาตมาเข้าใจวิบากเข้าใจกรรมเข้าใจวิบากดีแล้วเรื่องอะไรจะต้องไป ทำวิบากอกุศลใส่ตนเอง เราก็เข้าใจดีแล้วว่ากุศลอกุศลวิบากเป็นยังไงแล้วจะไปสั่งสมมาทำไม เป็นโพธิสัตว์ระดับนี้ยัง ไปสั่งสมอกุศลวิบากอยู่อีก เฮ้ยเป็นพระอรหันต์ เป็นโพธิสัตว์ระดับสี่ ก็รู้แล้ว สัพพปาปัสสะกระรังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยปตปนังแล้ว ยิ่งเป็นพระโพธิสัตว์มาระดับอะไรๆขึ้นมาแล้วแล้วมันจะไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นอยู่ทำไมแล้ว นะนี่ก็พูดชัดๆง่ายๆฟังไม่ได้ยากอะไร นะไม่ใช่พูดเล่นนี่ไม่ใช่พูดหลงตัวหรือยกตัวยกตนเล่นอะไรมันไม่ใช่ พูดความจริงสู่ฟังติดตามดีๆ นะ อาตมาชาตินี้ยังจะพูดธรรมะอยู่อีก นะยังพยายามรักษาขันธ์อยู่ที่จะต่อไป นะเพราะงั้นผู้ยังประสงค์หรือต้องการที่จะได้สัจธรรมอันนี้สนใจ โปรดติดตาม อย่ากระพริบตาติดตามได้ดีก็เป็นประโยชน์แก่ตนเอง